สวัสดีครับ จากเพจรถมือสองและของแต่ง by มิสเตอร์ K นะครับ อ่าวันนี้นะครับมาดูรถสวยๆอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Mitsubishi Triton นะครับ รุ่นปี สองพันแปด นะครับ ตัวนี้เป็นตัวยกสูง plus นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เรียกว่า ตัวยกสูงเกียร์ออโต้ขับสบายนะครับ แล้วจัดทรงมาสวยมากนะครับรถคันนี้ ล้อแม็กเป็นขอบ สิบหก นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินรีวิวให้ดูภาพรวมของรถก่อนด้านนอกรอบๆก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อยากได้รถสวยๆนะครับ ก็ ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเดินดูรอบๆก่อนนะครับ รถโครงสร้างดีมากนะครับ บอดี้เดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ นี่ครับ สีสันสวยนะครับ นี่ครับ อ่าให้ดูรีวิวเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ล้อแม็ก ขอบ สิบหก นะครับ เรียกว่าสมส่วนนะครับ สมส่วน รถดูสวยมากนะครับ รถดูสวยมาก อ่า นี่ครับ อ่าแล้วเดี๋ยว เลื่อนมาใกล้ๆนิดนึงนะครับ เลื่อนมาใกล้ๆ มาดูสีสันใกล้ๆนะครับ โครงสร้างรถยังดีอยู่นะครับ บอดงบอดี้นะครับ อ่า ขอบสันนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ สวยนะครับ สวย ก็จะมี อ่า ตาไฟก็จะมีมัวๆบ้างนะครับ เหลืองๆนิดก็ต้องไปขัดเอานะครับ นี่ครับ สีสวยนะครับ สีสวยนะครับ นี่ครับ อ่า เมื่อกี้ ขอบด้านขวามาดูขอบสันด้านซ้ายนะครับ ดูโครงสร้าง นะครับ ไม่มีลักยิ้มไม่มีบุบนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ให้ดูภายนอกก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับ ส่วนของล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ สิบหก ยางปี ยางปี สองพัน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน ยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ ยางปี สองพันสิบเก้า ครับ ก็ ดอก หนาๆ แล้วก็ยางนิ่มๆอยู่นะครับ ใช้ได้อีกนานนะครับ อ่า ไปดูที่ช่วงล่างบ้างนะครับ ช่วงล่าง ครับ นะครับคัสซีสวยนะครับ อ่า ด้าน ด้าน ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง คืนนี้ทำเป็นคลิปให้ดูเพื่อประกอบ การตัดสินใจของลูกค้าเลยนะครับ นี่ครับ อ่า ช่วงล่าง ไม่มีผุนะครับเดิมๆนะครับ แล้วก็คานหน้านะครับ คานหน้าเดิมๆไม่มีชนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงให้ดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ในส่วนของ อ่า ด้านหลังนะครับ สีด้านหลังนะครับ นะครับ สวยกริบนะครับ สวยกริบ แม็กยางดูอ่าสมส่วนสมทรงนะครับ เป็นตัวพัดนะครับ ตัวยกสูงนะครับ ขยับเข้ามาที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้าย อ่า ด้านท้าย ฝั่ง ขวานะครับ ฝั่งขวา เดิมๆนะครับ ดูสวยนะครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายนะครับ อ่า ดูลอนกระบะนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ โดยรวมแล้วรถ ปีขนาดนี้นะครับ กับสภาพนี้ก็ถือว่าสวยมากนะครับ สวยมาก นะครับ ด้านหลังด้านล่างนะครับ อ่า มียางอะไหล่มาด้วยนะครับ มียางอะไหล่ด้วย แล้วก็ ดูคานนะครับ เดิมๆนะครับ คัสซีเดิมๆนะครับ รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนนะครับ ลอนกระบะ ยังสวยนะครับ ในส่วนของ ช่วงล่างเดี๋ยวต้องมาลองขับดูอีกทีนะครับ อันนี้เรา จะรีวิวให้ดู ภาพรวมมันก่อนนะครับ นี่ผมเดินพาดูอย่างละเอียดเลยนะครับ รอบๆคันเลยนะครับ นะครับ ท่านที่ ดูคลิปอยู่ก็ ดูตามได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เรามาที่ด้านซ้ายกันแล้วนะครับ ใต้ถุงใต้ท้องดูครับ ไม่ผุนะครับ ไม่ผุ อ่า ไม่ผุนะครับ นี่ครับ อ่า ก็มีเก็บงานมาบ้างนะครับ เก็บงานพวกงานสีนะครับ อาจจะเป็นเกิดจากริ้วรอยการใช้งานนะครับ แต่ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนนะครับ เป็นอ่ารอยขีดข่วนรอยถลอกจากการใช้งานนะครับ นะ ทีนี้มาดูที่ ห้องเครื่องนะครับ มาดูที่ห้องเครื่องบ้างนะครับ ผมเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่อง เสียงรถอาจจะดังนิดนึงนะครับ เสียง ภายนอกอาจจะดังมารบกวนนิดนึงก็ต้องขออภัยเลยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ไม่มีไมค์นะครับตอนนี้ แล้วก็ถ่ายคนเดียวด้วย เอาทีนี้ เดี๋ยวผมหาที่เปิดฝากระโปรงก่อน อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไล่มาที่ด้านขวาของรถเลยครับ ด้านขวาของตัวรถ นี่ครับ ดูแล้วก็ พิจารณาเอานะครับ นี่ครับน็อตฝากระโปรง น่าจะเป็นการถอดทำสีนะครับ เพราะว่าตัวฝากระโปรงยังเดิมๆอยู่นะครับ ครับ ตัวฝากระโปรงยังเดิมๆอยู่ แต่น็อตมันมีรอยขยับนะครับ น่าจะเป็นการถอด เก็บสีมานะครับ นี่ครับ ฝากระโปรงเดิมๆไม่มี บุบหรือรอยชนนะครับ สีก็ยังบางอยู่นะครับ อ่า มาดูขอบสันด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ อ่าคานหน้านะครับ ดูครับ คานเดิมๆนะครับ เดิมๆ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับ ดูโดยรวมแล้วสภาพแบบสวยนะครับ คันนี้สวยน่าใช้เลยนะครับ นี่ครับ ซอกตะเข็บนะครับ นี่แผ่นอ่า ตัวเพจยังอยู่นะครับ อ่า ตัวเพจ serial number ยังอยู่ แล้วก็ คานด้านในก็เดิมๆนะครับ กับรถใช้งานขนาดนี้นะครับ รถปีศูนย์แปดนะครับ สภาพขนาดนี้ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ อ่า โอเคแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ส่วนอื่นก่อนนะครับ อ่า ทีนี้มาดูที่ ประตูนะครับ มาดูที่ประตู นี่ครับ อ่า เดี๋ยวดึงให้ดูเลยนะฮะ ก็ตอนนี้เป็นประตูฝั่งขวานะครับ ดูเม็ดอาร์คดูอะไรยังอยู่ครบนะครับ นี่ครับ เราจะดูเพื่อว่า อ่ารถคันนี้มีพลิกคว่ำมาไหมหรือโดนชนด้านข้างมาไหมนะครับ เพราะว่าถ้ารถมีการชนข้างมาหรือพลิกคว่ำมา ก็จะมีการทำสี นะครับ หรือว่าเลาะส่วน อ่าหัวตัด นะครับ ก็จะมีรอยอ่าของสีโป๊ะนะครับ ก็จะไม่เนียนนะครับ อันนี้ยังเดิมๆอยู่นะครับคันนี้ นี่ครับสติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับ ประตูหลังนะครับ ประตูหลังฝั่งขวานะครับ อาจจะยาวหน่อยนะครับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลย ครับอ่ะนี่ อันนี้ฝั่งขวานะครับ ก็ดูประกอบการตัดสินใจนะครับ เพราะว่า อ่าอาจจะรีวิวได้ไม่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 หมดนะครับ อันนี้คือให้ดูภาพรวมนะครับ ให้ดูภาพรวม นี่ครับ ไม่มีบุบหรือรอยโป๊ะแบบหนาๆนะครับ นี่ครับยังบางอยู่ สวยนะครับ สวย นะครับรถถือว่าสวยมากนะครับ อ่า เดี๋ยวเราขยับอ้อมไปดูฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะครับ ดูฝั่งขวาแบบไหนแล้วดูฝั่งซ้ายแบบนั้นเลยนะครับ นี่ครับ ก็เอาไปในในส่วนของ body ก็คือ หมดห่วงนะครับ หายห่วงได้นะครับ รับรองว่าคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ อ่ะ ไหนๆก็เปิดดูแล้วดูให้ครบเลย นะครับ นี่ครับ ดูให้ครบเลย อ่ะ โอเค อ่ะเมื่อกี้เห็นยัง อ่ะนี่ครับ อ่ะ ถ้ามีการทำสีหรือพลิกคว่ำนะครับ หรือการใช้สีโป๊ะมันจะไม่มีเม็ดอาร์คเรียงสวยแบบนี้นะครับ มันก็จะบุก็จะไม่สวยนะครับ อ่า ก่อนดูเครื่องเดี๋ยวผมให้ดูภายในก่อนนะครับ ให้ดูภายในก่อน ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า เบาะหนังสีดำนะครับ สวยเลยนะครับ สวย ภายในไม่มีรอยขีดข่วนขูดขีดนะครับ อ่าร่องด้านในนะครับ มีความสม่ำเสมอนะครับคิดอยู่นะครับนี่ครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ฟังเสียงด้วยนะครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับ นี่ครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงกันบ้างนะครับ ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงพูดชัดไหมนะครับเพราะว่าเสียงรถค่อนข้างดังมากเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าถ่ายคนเดียวนะครับมืออาจจะสั่นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูนะครับ ก่อนที่จะสตาร์ทเดี๋ยวมาดูเลขไมล์ก่อน ตัวนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่อ่า สองแสนหกหมื่นห้าพัน สามร้อยห้าสิบเก้ากิโลนะครับณวันที่รีวิวนะครับ นี่ครับ สองแสนกว่าโลนะครับ ก็ตามปีนะครับตามปีบางท่านไปเห็นรถที่ไมล์น้อยๆก็ใช่ว่าจะดีนะครับต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นไมล์แท้นะครับไม่มีการกอไมล์กลับไมล์นะครับ อ่าสตาร์ทฟังเสียงนะครับ นี่ครับ เปิดแอร์ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ลองเข้าดีดูแล้วเกียร์ไม่มีกระตุกนะครับ เกียร์ค่อนข้างจะใช้งานได้ดีนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะหยุดวิดีโอไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้เครื่องมันอุ่นๆนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็จะจะให้ดูเครื่องเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมนี่แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นพวงมาลัยก็ นิ่มดีนะครับไม่มีคอนไม่มีสั่นนะครับ นี่ครับ แสดงว่าลูกหมากอะไรยังดีอยู่นะครับ นี่แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลย อ่ะเดี๋ยวปิดแอร์ก่อน เดี๋ยวปิดแอร์แล้วไปฟังเสียงเครื่องก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวบอกก่อนนิดนึงนะครับเวลาเราถ่ายนะครับตัวไมค์นะครับมันจะอยู่ด้านหน้า มันจะอยู่ด้านหน้าของผมนะครับเพราะฉะนั้นเวลา เราดูฟังเสียงเครื่องเสียงเครื่องมันจะดูดังกว่าปกติ นะครับไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนนะครับรถทุกคันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ใช้ไมค์ที่ที่เหน็บ เหน็บใช้ไมค์กับโทรศัพท์เลยนะครับ ฟังด้านหน้าเสียงเครื่องมันอาจจะดังนิดนึงนะครับ แต่ให้เราฟังรอบของเครื่องดูนะครับลองฟังรอบของเครื่องดูนะครับเครื่องมันจะไม่มีวิ่งอ่าสะดุดเครื่องจะวิ่งอ่าเครื่องจะเสียงรอบมันจะ สม่ำเสมอนะครับ อ่าจะไม่มีดังเบาดังเบาแบบนี้มันจะมันจะเสียงสม่ำเสมอเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไม่มีเคกนะครับ เสียงเครื่องดังสม่ำเสมอเลยนะครับ อันนี้เป็นก้านน้ำมันเครื่อง ไม่ไอนะครับ เครื่องค่อนข้างสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ เสียงเครื่องฟังดีนะครับ ฟังดีเลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีสะดุดนะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ เดี๋ยวหยุดวิดีโอไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวให้เครื่องมันอุ่นๆสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาดึงก้านวัดน้ำมันให้ดูอีกรอบหนึ่ง อ่านะครับ เมื่อกี้หยุดวิดีโอไปประมาณ เกือบสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวมาฟังนะครับ เดี๋ยวมาดู นี่ครับ อ่า ไม่มีควัน ไม่มีไอน้ำมัน หรือว่า อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นลมดันขึ้นมานะครับ ถ้ารถที่เครื่องหลวมมันจะมีลมดันออกมาเป็นไอน้ำมันนะครับ ดันขึ้นมานะครับ นี่ถือว่าเครื่องสภาพ โอเคสมบูรณ์นะครับ สภาพเครื่องโอเคสมบูรณ์นะครับ ก็ น่าใช้นะครับ น่าใช้นะครับ บอกเลยเลยคันนี้น่าใช้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลงราคาไว้ที่ description นะครับ ของคลิปนะครับ ที่คำอธิบายของคลิปนะครับ หรือว่าดูในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ว่าราคามันเท่าไหร่นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่ กำลังหารถมือสองนะครับ สภาพดีๆนะครับ แล้วก็พร้อมกับการรีวิวแบบนี้นะครับ ก็ ทักมาที่เพจได้นะครับ หรือว่าอ่า ท่านที่ดูผ่านช่องทาง YouTube ก็คอมเมนต์มาที่คลิปได้เลยนะครับ หรือว่ามีเราจะมีเบอร์โทรอยู่ที่คำอธิบายของคลิปนะครับ ก็โทรสอบถามกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์หรือว่า อา อาชีพไหนออกได้บ้างทำงานแบบไหนออกได้บ้าง ติดแบ็คลิสต์จัดได้ไหมนะครับ หรือว่าอยากให้รีวิวรถตัวไหนนะครับ ก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับ คลิปนี้วันนี้ก็ พอเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวรถรุ่นไหนก็เดี๋ยวมาติดตามอีกทีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ